วันนี้มาพบกับเครื่องดนตรีวงใหญ่ ALPINE FULL BRAND ครับ ในรถ New TOYOTA FORTUNER LEGENDER คันนี้ครับ sub สิบนิ้ว Alpine ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ ผ่าน ดี เอส พี ของ Alpine ครับ
ก็ขอบคุณ Mirage Car Audio มากนะครับ ที่ช่วยปรับแต่งปรับเสียงให้น้อง Fortuner ของผมนี่เหมือนเป็นรถอีกคันหนึ่งเลย ขอบคุณมากครับเสียงดีมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ ผม Willy Mirage ครับ วันนี้มาพบกับเครื่องดนตรีวงใหญ่ ALPINE FULL BRAND ครับ ในรถ New TOYOTA FORTUNER LEGENDER คันนี้ครับ กับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Alpine HI-RES ครับ ในรุ่น อาร์ สอง เอส หกห้าสอง ครับลำโพงแยกชิ้น HI-RES อย่างดีคู่หน้าครับ มาพร้อมกับ processor แปด Channel ของ Alpine ครับ ในรุ่น พี เอ็กซ์ อี อาร์ หกร้อย ครับ สุดยอดพลังเสียงครับ และลึกสุดใจไปกับ sub สิบ นิ้วของ Alpine ครับ พร้อมงานหล่อตู้ไฟเบอร์สุดเนียบครับ พร้อมกับ DAMP ทั้งคันด้วย DAMP Mercury Gold จากรัสเซียครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับติดตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับ แล้ว Fortuner คันนี้ก็ทำการ DAMP ทั้งคันเสร็จเรียบร้อยครับ ด้วย DAMP Mercury Gold จากรัสเซียครับปูไปตามพื้นทั้งหมดครับ เงียบสนิทครับ ครับที่ซุ้มล้อหลังครับ เราก็ใส่เป็น noise block ด้วยครับ เป็น DAMP ชั้นที่สองครับกันเสียงลมล้อหมุนได้ดีเยี่ยมครับ ครับและที่ประตูคันนี้ครับเราก็ทำการ DAMP ถึงสองชั้นครับ อันดับแรกครับเราทำการ DAMP ชั้นในประตูก่อนครับรีดเข้าไปเลยครับ ช่วยเก็บเสียงได้ดีเยี่ยมครับ ครับลำโพง Alpine HI-RES ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ DAMP ชั้นที่สองที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ ครับที่หลังแผงพลาสติกประตูครับ เราก็ใส่เป็น DAMP ไมโครพาร์ทด้วยครับ DAMP รังไข่ครับกันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ ครับหลังจากติด DAMP เสร็จแล้วครับ มาชมความแข็งแกร่งของประตูกันครับ นี่ครับเสียงอย่างนี้เลยครับ ถ้าส่วนที่ไม่ได้ DAMP ครับ นี่ครับ ในส่วนที่ DAMP แล้วครับ ดูครับ แข็งแกร่งปึ๊กๆเลยครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติดแรม ดี เอส พี ของ Alpine ครับ พี เอ็กซ์ อี อาร์ หกร้อย ครับ Processor แปด Channel ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ ครับและตรงนี้ก็ตำแหน่งติดแรมขับ sub ของ Alpine ครับ เอ็กซ์ เอ หกสิบ เอ็ม ครับแรมทรงพลังครับกำลังขับสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียวครับ ครับและ sub สิบนิ้ว Alpine ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมงานหล่อตู้ไฟเบอร์เข้ารูปสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับ Alpine Full Band ในรถ New TOYOTA FORTUNER LEGENDER คันนี้ครับ เรามาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ ในโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลครับ โอ้โห คมชัดทุกมิติครับ ลำโพง Alpine Hi-RES ครับ กองใบใหญ่ตกด้านหน้าเลยครับ จัดเต็มพลังเสียงครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ ผ่าน ดี เอส พี ของ Alpine ครับ อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด แบรนด์ครับ ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดมากๆครับ โอเคครับ ตอนนี้สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
โอเคครับก็ขอบคุณ Mirage Car Audio มากนะครับ ที่ช่วยปรับแต่งปรับเสียงให้น้อง Fortuner ของผมนี่เหมือนเป็นรถอีกคันหนึ่งเลย ขอบคุณมากครับ เสียงดีมากๆเลยครับฝากด้วยนะครับ